สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการล้างรถแล้วก็ซ่อมรถกันนะครับของ Trucker of Europe สาม เนาะ ให้สังเกตนะครับ จุดที่เราสามารถล้างรถนะครับ จุดที่สามารถซ่อมรถ หรือว่าจุดนอนจุดเติมน้ำมันเนี่ยให้สังเกตไอคอนสีแดงๆบนแผนที่นะครับ แผนที่มันจะอยู่มุมบนซ้ายนะเห็นไหม อ่าอันนี้น่าจะชัดเจนนะครับ ดูตรงท้องฟ้ามุมบนซ้ายนะ ล้างรถก็จะเป็นเหมือนกับฝนตกลงมาที่หลังคานะครับ แล้วก็ ข้างๆกับที่ล้างรถเนี่ยจะเป็นซ่อมรถนะครับ แล้วก็เตียงนอน เตียงนอนจะเป็น นอนหลับนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นรูปพ่วงนะครับ รูปพ่วงเนี่ยก็คือการรับงานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างรถกัน นี่คือจุดล้างรถนะครับ แล้วก็เข้าไปจอดนะครับ ให้มันตรงกับกรอบสีเขียวนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปซ่อมรถกันนะครับ ขีด damage นะ เกจ damage จะอยู่ทาง หน้าปัดทางด้านขวานะครับ เห็นไหมที่เป็นรูปหัวลากตอนนี้มันครึ่งหลอดละ ดับเครื่องยนต์นะครับ รูปกุญแจนะ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า